สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง FM106 วิทยุครอบครัวข่าวนะครับวันนี้อยู่กับผมตั๊ก ฐิติกร ทิพย์มณเฑียรเช่นเคยฮะเจอกันวันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2569 กับประเด็นเศรษฐกิจธุรกิจการเงินและการลงทุนที่น่าสนใจครับสัปดาห์นี้พิเศษมากๆนะครับผมเองเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงาน ศุภาลัย Driven for Tomorrow นะครับได้ฟังยุทธศาสตร์ด้านการลุยตลาดอสังหาปี 2569 ของธุรกิจอสังหายักษ์ใหญ่ของบ้านเราศุภาลัยนั่นเองฮะและวันนี้พิเศษมากๆนะครับผมมีโอกาสได้มานั่งคุยกับทางคุณประทีป ตั้งมติธรรมท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเลยนะครับตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับสวัสดีครับคุณประทีปครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับแหมมีโอกาสมาเจอคุณประทีปอีกแล้วต้องขอบคุณว่าให้เกียรติรายการเรานะครับ
ครับยินดีครับอย่ายินดีคุยกับคุณตั๊กทุกครั้งเลย
ครับ ส่วนแรกเองเนี่ยแน่นอนว่าวันนี้เราเข้าสู่ช่วงเดือนที่2ของกุมภาพันธ์นะฮะกุมภาพันธ์แล้วแต่ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าในปี
ใช่
2568 ที่ผ่านมาเนี่ยของทางศุภาลัยเนี่ยในเชิงของ performance ในเชิงของภาพตลาดเชิงของธุรกิจเนี่ยเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือ บริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนเนี่ย ถือว่าเป็นบริษัทที่แข็งแรงที่สุด
ครับ
นะทางการเงินเพราะฉะนั้น เราก็ อาจจะได้เปรียบนิดนึงเรื่องของต้นทุนการเงินที่น้อยกว่าคนอื่นเพราะหนี้เราน้อยด้วยแล้วก็ด้วย credit rating A ที่10 กว่าปีแล้วนะเราก็มีต้นทุนการเงินที่ต่ำเพราะฉะนั้นเราจ่ายค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยน้อยก็ทำให้การ save จ่ายดอกเบี้ยก็ทำให้กำไรเราไม่ลดลงไปมากนะฮะคือปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจชะลอลงนะฮะ
ครับ
คนก็บอกว่ามันในรอบต่ำสุดนะฮะในรอบ20 ปี
อืม
นะฮะเราก็ศุภาลัยก็ชะลอลง แต่ว่า ถ้าถามว่า กำไรคือดีถ้าขาดทุนคือไม่ดีเราก็ยังมีกำไรอยู่
อืมฮึ
มันลดลงบ้างเนี่ยนะก็ ยอดขายรายรับเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยลด
ครับ
ลงประมาณ 20% นะ
อืมฮึ
แต่ว่าเรามีโครงการที่ออสเตรเลียเนี่ยมาช่วย
ครับ
นะออสเตรเลียเราโครงการเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆที่นู่นเนี่ยนะก็
อืม
ปีก่อนก่อนเนี่ยมันก็คือประมาณไม่ถึง 10% ขึ้นมาเป็น 10% 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ปีนี้
ครับ
นะปีนี้ไปเนี่ยก็จะ รายได้ของที่นู่นเนี่ยจะประมาณถึงเกือบ1 ใน 3 ของทั้งหมด
โอ้
นะก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ครับ อ๋อ
ปีที่แล้วก็เพิ่มขึ้นปีที่แล้วเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
ครึ่งปีแรก ยอดขายเพิ่มขึ้น3 เท่า
โอ้โฮ
หรือ 300%
ครับ
แต่ทั้งปีรวมทั้งปีแล้วถัวเฉลี่ยมัน ก็ เพิ่มขึ้น เรียกว่า น้อยกว่านั้นอาจจะ
อือฮึ
เท่าตัวกว่าครับ
อืมครับแต่ก็ยังเท่าตัวกว่าอยู่
ครับ
โอ้ผมฟังคุณประทีปพูดถึงออสเตรเลียตั้งแต่ยุคแรกๆที่เข้าไปรุกเลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้
12 ปีแล้วเราไปมา
ใช่ครับ
12 ปีแล้วเริ่มจาก 1โครงการแล้วก็2
เออครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พอ12ปุ๊บเราซื้อมาอีก12 กลายเป็น
เออ โอ้นี่จะกลายเป็น
24 แล้วปีนี้ก็จะเพิ่ม
New S curve ใหม่ของเราเลยนะ
อีก1 โครงการเป็น
เออ
25
อ๋อครับผมถามถึงตัวออสเตรเลียก่อนเลยดีกว่าก่อนที่จะภาพมองถึงภาพรวมทั้งปีนี้นะครับว่าอะไรคือ Key Success ที่ทำให้ตลาดออสเตรเลียเนี่ยเราประสบความสำเร็จอย่างมากตรงเนี้ยครับ
ก็คือเรา ค่อยๆศึกษา
อืม
จนเราแน่ใจ
ครับ
นะครับเราก็เพิ่มตูมลงไปเพิ่มขึ้นเท่าตัวที่นู่นคือเป็นจังหวะคือบริษัทที่ขายเนี่ยขาย12โครงการเนี่ยเขาเป็นบริษัทใหญ่นะ
อืม ครับ อะฮะ
บริษัทจดทะเบียน แต่ถูกผู้ถือหุ้น
ครับ
ใหญ่ผู้ถือหุ้นในที่ประชุมผู้ถือหุ้นน่ะ
ครับ
บอกว่าหนี้เยอะไปบริษัทควรจะลดหนี้ลงเขาก็เลยอยากจะ
อืม
ขายก้อนใหญ่ออกมา
อะฮะ
แต่ขายก้อนใหญ่มีคู่แข่งเขา ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดจะซื้อเขาไม่ยอมขาย
ครับ อา
แต่ถ้าศุภาลัยจะซื้อเขาขาย
ครับ <chuckles>
แต่เราบอกว่าเราถามเขาว่าถ้าศุภาลัยซื้อแล้วเราจะไป ร่วมกันจะไปจอยเวนเจอร์กับ
ครับ
Stockland อะไรเงี้ยได้ไหมซึ่งเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดซึ่งเป็นคู่แข่งเขาเขาโอเค
อืม อืม
ก็เป็นอย่างนี้
ครับโอ้โฮก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจมาก
ก็เป็นจังหวะแล้วก็เป็นโอกาสของเรา
เออ
สำหรับในเมืองไทยนะคือ
ครับ
ด้วยความที่ศุภาลัยเป็นบริษัทที่แข็งแรงที่สุดคือเราก็ไม่มีอุปสรรคในการซื้อที่
ครับ
เช่นดูแล้วที่ดีจะซื้อไม่มีเงินจะซื้อเพราะแบงค์ไม่ปล่อยเราจะซื้อที่เราไม่ต้องไปถามแบงค์ก่อนเลย
อือฮึ
เราจะซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ถ้าดูแล้วที่ดี
ครับ
นะแล้วเราก็จ่ายเงินได้เร็วแล้วก็ไม่มีปัญหาอันนี้ก็อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็การที่เราทำจำนวนโครงการเยอะๆนะมันก็สามารถลด
อืม อือฮึ
ต้นทุนลงได้
อืม
นะการทำจำนวนมากๆเรามีการพัฒนาทีมงาน
ครับ
ทีมงานเนี่ยคือ ก็ค่อนข้างครบเครื่องและแต่ละคนก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ พัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ของการบริการหลังการขายต่างๆเนี่ย ก็ทำให้ลูกค้าพอใจมากขึ้นเรื่อยๆนะแบรนด์ของศุภาลัยเนี่ยนะก็เป็นที่
อืม
เชื่อถือเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ครับ อืม
ในตลาดอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้
ครับ
เรายังสามารถ ทำยอดขายได้
ฝ่าฟันพายุมาได้นะครับ <chuckles>
ต่อเนื่องนะ
ครับ
อันนี้คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเป็นสิ่งที่ เราต้องทำดีในตลอดในเก่าๆที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาสะสมกันมานะแล้วเราก็
ครับ ครับ อือฮึ
ทำอะไรดีมันก็ได้ผลดีในช่วงเวลาต่อมานี่คือเป็นสิ่งที่เรา ตั้งใจและพยายามทำ
ครับ
เพื่อลูกค้านะแล้วก็ได้รับการ
ครับ
ความเชื่อถือ
อือฮึ
เชื่อมั่นจากลูกค้าแล้วก็บอกต่อซื้อต่ออะไรต่างๆ
อืมครับทีนี้ปี68เนี่ยเราเห็นได้ชัดแล้วแม้จะมีพายุโหมเข้ามาในเรื่องเศรษฐกิจก็ดีว่ากันว่าหลัก20ปีอะไรก็ดีแต่เราเองเนี่ยก็สามารถฝ่าฟันมาได้ด้วยความแข็งแกร่งทางด้านการเงินและตลาดต่างประเทศที่เราไปรุกจนประสบความสำเร็จตรงนี้มาถึงงานวันนี้บ้างฮะ
นะ ครับ ครับ
Supplier Driven for Tomorrow ตรงนี้เองยุทธศาสตร์สำหรับปี69คุณประทีปมีการวางแผนตรงนี้ไว้ยังไงบ้างฮะ
คือบางคนบอกปีที่แล้วเผาหลอกปีนี้เผาจริงนะแต่ผม
<laughs> ทุกสำนักเลยฮะ
เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคืออย่างนี้เพราะว่าคือเราตั้งเป้าปีนี้เราจะโตสัก
ครับ
10% จากปีที่แล้ว
อืม ครับ
คือในช่วงเศรษฐกิจยากเนี่ยนะ
มีคนมอง GDP หลักหนึ่งเองเออ
อย่าง GDP ก็ 1เองใช่ไหมแค่ 1%
อาๆๆครับ
เราจะไปโตตั้ง10เท่าของ GDP ได้ยังไง
ได้ยังไงอา
นะก็คืออันที่หนึ่งเราคือมีเพิ่มจำนวนโครงการ
อืม
ที่จริงเราซื้อที่ตุนไว้ในหลายปีที่ผ่านมา
ครับ
นะมีหลายจังหวัดใหม่ๆที่เราซื้อไว้แล้ว
อืม
เราก็อย่าทยอยทำโครงการต่างๆปีนี้เนี่ยเราตั้งเป้ายอดขายเนี่ย 30,000 ล้าน
ครับ
นะเราจะมีโครงการใหม่ออกมาเนี่ย 35,000 ล้าน
อืม
นะเราตั้งเป้าซื้อที่ดิน 8,000 ล้านแล้วตั้งเป้ารายได้ 27,000 ล้าน
อืม
ที่รับรู้รายได้นอกนั้นที่ขายแล้วเนี่ยนะถ้าไม่โอนปีนี้ก็คือไปโอนปีต่อไป
ครับ อ๋อครับ
ก็คือไปโอนปีต่อไป
ครับโดยรวมแล้วปีนี้เนี่ยการเปิดตัวของเรา28โครงการ 35,000 ล้าน
ใช่ ใช่ครับ
โอ้เป็นเป้าที่ท้าทายมากนะฮะแล้วก็การเปิดตัวครั้งนี้เองเนี่ยเราก็มั่นใจในเชิงศักยภาพของตัวเราว่าจะมีตลาดที่รองรับในจุดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ครับกับการที่ตอนนี้เอง
เพราะว่าเราถือว่าเราค่อนข้างระมัดระวัง
อืม
คือนอกเหนือจากที่เราเปิดในปีนี้เนี่ย เรายังมีที่อยู่อีก10กว่าแปลง10กว่า20แปลงทั่วประเทศส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพปริมณฑล
อืม ครับ อือฮึ
ส่วนมีทั้ง10กว่าแปลงที่คอยผังเมือง
ครับ
เปลี่ยนผังเมืองกทมว่าจะออกมา
อืม
4-5 ปีแล้วยังไม่ออกสักทีนึง
ครับ อะฮะ
ก็ผังเมืองออกเนี่ยเราก็จะ มีโครงการปีต่อไปก็จะมีโครงการ
ครับ
อีก10กว่าโครงการที่จะออก
อืมครับเรียกได้ว่าด้วยความที่เรามี
นะ
landlord สะสมไว้เยอะด้วยสั่งสมมาตลอดต้นทุนทางการเงินต่ำแล้วก็เรื่องของ
ครับ
project ต่างๆเนี่ยมีความครอบคลุมจึงน่าจะสามารถผลักดันการเติบโตได้ตามเป้าหมายตรงนี้ได้ นะฮะ
ครับ
ครับถามถึงเรื่องของปัจจัยภายนอกที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกำลังซื้อโดยรวมนั่นก็คือ เรื่องหนี้ครัวเรือนเรื่องของแบงก์ปฏิเสธสินเชื่อตรงนี้เองเนี่ยคุณประทีปมองว่าปีนี้มันจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้นหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ มีสิ่งที่ดีขึ้นคือดอกเบี้ยลดลง
อา
ดอกเบี้ยลดลงก็ช่วยได้บ้าง
ผู้ว่าแบงก์ชาติก็นโยบายชัดเจนนะครับ <chuckles>
ครับครับครับอันนี้ก็ช่วยได้บ้างแต่สำหรับคนที่เรียกว่ามีรายได้ประจำนะ
เออๆครับ
ถ้าสมมติว่ารายได้ประจำทำงาน รับราชการรัฐวิสาหกิจทำงานแบงค์ทำงานบริษัทที่มั่นคง
ครับ
ที่ไม่ได้ถูกลดเงินเดือนนะฮะ
เออ
สมมติว่าเงินเดือนเท่าเดิม
ครับ
จะขึ้นเท่าไหร่สมมติว่าไม่เงินเดือนไม่ขึ้นด้วยซ้ำไป
อาๆ
เงินเฟ้อปีที่แล้วติดลบนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินเดือน ที่มีอยู่เนี่ยใช้แล้วก็จะมีเงินเหลือ
ครับ
มากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นคันที่มีรายได้ประจำไม่มีปัญหาเลยในการที่จะถ้าสมมติจะคิดจะซื้อบ้านใหม่
อืม คร บๆ อืม
ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
นะคนที่มีปัญหาคือคนที่ สมมติเช่นอยู่หาดใหญ่น้ำท่วม
อ๋อ
ของพังหมดเลย
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างนั้นก็ ลำบากนะน่าเห็นใจมากนะแล้วก็พวกSME
อืม ครับ
เนี่ย ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็เริ่มตั้งแต่โควิดง่อยเปลี้ยเสียขาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยแล้วก็กู้หนี้กู้หนี้มาแล้วก็
เออ แล้วยังไม่ฟื้น
ดอกเบี้ยมันแพง
เออ ครับ
มันก็จ่ายแต่ดอกเบี้ย
อืม
ก็ยังไม่พอเลย
ครับ
เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นคือเป็นมาตั้งแต่ ยุคโควิด
ช่วงโควิด อือฮึครับแต่สำหรับกลุ่มที่มีความต้องการจริงๆแล้วก็กลุ่มที่เป็นอาชีพประจำเนี่ยตรงนี้แหละ
ถ้ามีรายได้ประจำเนี่ยกินเงินเดือนไม่มีปัญหา
อืม
ถ้ารายได้ปานกลางรายได้สูงปานกลางค่อนข้างสูงพวกนี้ไม่มีปัญหา
ครับ อืมครับ
นอกจากรายได้น้อยเกินไปถ้าสมมติว่าเงินเดือน หมื่นต้นหมื่นกลาง
อือฮึ
นะแล้วก็มีหนี้เยอะท
ครับ
ี่จริงหมื่นกลางเนี่ยไม่มีหนี้เลยก็ซื้อบ้านได้
อ้อ
ไม่มีปัญหา
เพราะของเรามีครอบคลุมทุก segment อยู่แล้ว <chuckles> ครับ
ถ้าสมมติว่าหมื่นกลาง หมื่นกลางสมมติว่า 15,000 สองคนเนี่ย30,000
อา
30,000เนี่ย สมมติว่าเอาแค่10,000มาผ่อนบ้านเนี่ยนะ
ครับ
ก็ซื้อบ้านได้ล้านกว่าบาทอยู่แล้ว
อือฮึ
นะสมมติว่าเป็นรปภ.คนละ 15,000 เนี่ย
อือฮึ
ก็ซื้อบ้านได้แล้วแต่ส่วนใหญ่คือมีหนี้
อืม อ๋อหนี้เดิมที่มีอยู่
มีหนี้เดิมที่มีอยู่
ครับ อือฮึ
อย่างน้อยก็ซื้อมอเตอร์ไซค์
ครับ
ซื้อนู่น
<chuckles>
<laughs> ผ่อนมอเตอร์ไซค์
เออ เพราะฉะนั้นแนวทางที่รัฐบาลพยายามแก้หนี้อยู่ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วในการจะช่วยให้คนเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้
นู่นนี่อยู่แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ต้องช่วยคนพวกนี้
อืมครับสุดท้ายนี้ปรัชญาในการบริหารของเราบ้างครับในแนวทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายแล้วก็ภายใต้ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แต่เรายังตั้งเป้าโตได้กว่า 10%สูงกว่า GDP ด้วยซ้ำตรงนี้เรามีปรัชญาอย่างไรบ้าง
ครับ วิธีของศุภาลัยเนี่ยนะเรา low risk high return
อือฮึ
นะก็คือความเสี่ยงต้องต่ำเราทำด้วยความระมัดระวังเสมอทุกๆก้าว
ครับ
ทุกย่างก้าวแต่ผลตอบแทนสูงผลตอบแทนสูงนี่ค้ากำไรเกินควรว่าไม่ใช่นะ คนเทียบอยู่แล้วเนี่ยนะว่าสินค้าศุภาลัยกับ รายอื่นๆยี่ห้ออื่นๆคนจะบอกว่าศุภาลัยเนี่ยเราถูกกว่าคู่แข่ง โดยทั่วไป ในทำเลที่เทียบเท่ากัน สินค้าที่เทียบเท่ากันเราจะถูกกว่า10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้วย
ครับ
แต่สิ่งที่เราทำได้มากกว่าดีกว่าทำไมทำได้ถูกกว่า เรายังขายดีกว่านู่นนี่นั่นแล้วกำไรดีกว่าด้วยเพราะว่า ต้นทุนเราต่ำกว่านะเราทำจำนวนมากมี economy of scale
อือฮึ
economy of scale ก็คือความได้เปรียบในเชิงปริมาณที่
ครับ
จำนวนมากๆเรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าต่างๆหลายๆอย่างรวมกัน
ครับ อืม
การได้รับความเชื่อมั่นจากลูกค้าอะไรต่างๆพวกนี้ทำให้เราประหยัดค่าโฆษณา ประหยัดค่าโฆษณาลงก็คือกำไรที่เพิ่มขึ้นนั่นเองก็คืออย่างนี้
อืม
นะพวกนี้
ครับ เกิดการบอกต่อกันมากกว่า <chuckles>
ครับ ครับ หลายอย่างรวมกันคือโฆษณาใช้อยู่แต่อาจจะใช้ได้น้อยลงนิดหนึ่ง
ครับ ครับ อืมให้ตรงจุดมากขึ้น <chuckles>
หรือทุกจังหวัดอย่างทุกจังหวัดที่เราไปเราก็จะทำตั้งแต่ อย่างน้อย3โครงการไปถึงเป็น10โครงการ
ครับ
คือในเมื่อมันมีทุกมุมเมืองเนี่ยเวลาเราติดป้ายมันก็จะส่งถึงซึ่งกันและกัน
อืม
ทำให้ประหยัดค่าป้ายโฆษณาอย่างนี้เป็นต้น
อือฮึ
นะแล้วคุณก็จะรู้จักแล้วก็จะซื้อสินค้าอะไร ในทุกจังหวัดเราก็มีสินค้าทุกอย่างเลย
ครับ
ไม่ว่าทาวน์เฮาส์บ้านแฝดบ้านเดี่ยว
คอนโดอา
คอนโดด้วยในจังหวัดใหญ่ๆก็มีคอนโดด้วยก็ซึ่งเขาก็เลือกได้
ครับ อืม ครับเออฟังปรัชญาแล้วหลายคนก็
ครับ
<tsk> แหมอยากที่จะเป็นเจ้าของนะครับโครงการของเราแล้ว <chuckles>
คือศุภาลัยเราก็เริ่มมาจาก บริษัทขนาดกลางเราเริ่มเมื่อ36
ครับ
ปีที่แล้วเป็นบริษัท นอกตลาดก็คือจด เป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นด้วยทุนจดทะเบียน100 ล้าน
ครับ
100 ล้านก็คือขนาดกลางก็ไม่ใช่บริษัทใหญ่ก็ไม่ใช่บริษัทเล็กจาก Medium Enterprise เราค่อยๆขยายขึ้นมา
อือฮึ
ช่วง ต้มยำกุ้งเราก็ง่อยเปลี้ยเสียขา
อือฮึ
สุดลงเพราะว่า แบงค์ที่ให้เรากู้เนี่ย ถูกปิดไป
อือฮึ
ตั้งหลายๆแห่งเลยทำให้เรา ไม่มีเงินที่จะมาทำโครงการ
อืม
ช่วงนั้นก็ชะงักไปช่วงหนึ่ง
ครับ
แต่ ในเมื่อปรับโครงสร้างอะไรต่างได้เราก็วิ่งฉลุยขึ้นมาเรายิ่งระมัดระวังมากกว่าเดิม
ครับ
ก็ฟื้นขึ้นมาได้
อืมครับ
ในเวลา2 ปี
เออครับมีบางคนบอกถึงเศรษฐกิจในขณะนี้ไปเทียบเคียงกับยุคต้มยำกุ้งว่าเอ๊ะมันยังฝืดยิ่งกว่าอีกอะไรยิ่งกว่าอีกคุณประทีปในฐานะที่ผ่านยุคนั้นมาโดยตรงเองเนี่ย
นะ คือ
เรามองยังไงบ้างครับ
ช่วงนั้นน่ะ แรงกว่าช่วงนี้เยอะคือช่วงนั้นเราต้องไปขอให้
อืม
IMF เข้ามาแล้วต้องไปกู้เงินญี่ปุ่นเข้ามา
ครับ
IMF เข้ามาอะไรอย่างนี้นะ ช่วงนี้ไม่ต้องขนาดนั้นนะคือสถาบันการเงินไม่เป็นไร
อืม
นะ สถาบันการเงินถือว่าแข็งแรงมาก
ครับ
เกือบทุกธนาคารเลย
อืม
แต่ ถ้าบริษัทพัฒนาที่ดิน เราก็เริ่มได้ยินข่าวหลาย
อืม
บริษัทเนี่ย ชำระเงินกู้ไม่ได้
ไม่ได้อืม
ชำระหุ้นกู้ไม่ได้
อือฮึ
ก็มีให้ได้ยิน
ครับ
ให้เห็นกัน แล้วก็บางบริษัทแล้วก็เริ่มมีข่าว เงินเดือนพนักงาน ก็ไม่มีจ่าย
จ่ายไม่ตรงอา
จ่ายไม่ตรงนะต้องเลื่อนไป
อือฮึ
บ้างนะฮะ
ครับ
ก็ อันนี้ก็จะคล้ายกับช่วงต้มยำกุ้งแต่ต้มยำกุ้งผมว่าแรงกว่านี้
แน่นกว่านี้อาครับทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
แรงกว่านี้ ช่วงนี้คือดอกเบี้ยต่ำก็ยังช่วยได้ถ้าดอกเบี้ยเป็นเหมือนสมัยต้มยำกุ้งนะ
ครับ <chuckles> หลักสิบเลย <chuckles>
ช่วงนั้นเนี่ย ก่อนมีต้มยำกุ้ง MLR 13% พอมีต้มยำกุ้งปุ๊บ พุ่งไปเป็น
ครับ
28นะก็ยังกู้ไม่ได้
อา
แล้วจ่ายจริงไปเป็น30กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
คนก็ พวกบริษัท ขนาดกลางขนาดเล็กก็เรียกว่า
ล้มหายตายจากตอนนั้นเออ
ลงเลย คือแค่จ่ายดอกเบี้ยก็ไม่มีเงินจะจ่ายแล้วจะไว้จ่ายเงินต้นเลยก็มีปัญหามาก
ครับ อืม
ช่วงนั้นก็แรงกว่าตอนนี้เยอะ
ตอนนี้ครับ
ตอนนี้ที่ดีกว่าเยอะคืออัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ
ดอกเบี้ย ครับ
เพราะว่าสถาบันการเงินแข็งแรง
ครับยังเอื้อต่อการให้คนเนี่ยกลับมาฟื้นฟูได้จากการเข้าถึงการเงินได้นะครับทีนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณประทีปจะฝากไปถึง
ครับ ครับครับ ครับ
ผู้บริโภคนะครับลูกค้าที่กำลังอยากจะตัดสินใจซื้อบ้านในปีนี้แล้วแต่ยังกังวลอยู่
ครับคือ
รวมถึงผู้ลงทุนสำหรับศุภาลัยด้วยจะฝากยังไง
เมื่อกี้พูดถึง คนที่มีรายได้ประจำแล้ว
อืม
เช่นทำงานกินเงินเดือนเนี่ยแล้วอยากมีบ้านบ้านทุกคนต้องมีอยู่แล้วเพราะเป็นปัจจัยสี่นะฮะ
อืม ครับ
บ้านเนี่ยจริงๆสำคัญกว่ารถยนต์ด้วยซ้ำไป
อือฮึ
นะฮะ ก็ถ้าจำเป็นต้องมี ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุด
อืม
นะฮะเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำถ้าจะกู้
ต่ำมาก
นะฮะเพราะว่าบ้านมันเป็นสินค้าราคาแพง
ครับ
ทุกคนเนี่ยเรียกว่า90กว่าเปอร์เซ็นต์ต้องกู้เงินแบงก์นั้นซื้อแล้วมันก็ดอกเบี้ยก็ต่ำมันก็ไม่เยอะหรอกนะฮะคุ้มค่ากว่าเพราะว่าซื้อช้า ตอนเศรษฐกิจเริ่มฟื้นของก็แพงขึ้น
ดอกเบี้ยก็ขึ้นด้วย <chuckles>
ช่วงนี้เงินเฟ้อติดลบปีที่แล้ว
ครับ
คือวัสดุก่อสร้างก็คง นะฮะค่าแรงก็ทรงๆก็คงอยู่นี้เพราะ
อืม
ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของการซื้อบ้านซื้อคอนโดไม่ว่าจะเป็นบ้านอะไรบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์คอนโดจะซื้อใน
อืม
ถ้าสมมติว่ามีบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะซื้อในต่างจังหวัดหรือมีแรงงานต่างจังหวัด บ้านก็จะถูกกว่าในกรุงเทพ
อืม
นะสมมติทำงานที่เชียงใหม่ด้วยเงินเดือนเท่ากับกรุงเทพนะ
ครับ
ก็จะซื้อ บ้านในราคาที่ถูกกว่า
อืม
นะยิ่งจังหวัดขนาดกลางลงไปก็ยิ่งถูกลงไปอีก
อืมครับ
นะ ถูกกว่าเป็นล้านเลยถ้าบ้านเดียว
อืม
นะเป็นล้านหรืออาจจะ2 ล้านถ้าบ้านใหญ่ขึ้น นะอย่างนั้นเลยแล้วก็
ครับครับ เออ
ถ้าสำหรับคนที่มีเงินฝาก
ครับ
ถ้าคนที่มีเงินฝากเนี่ยคือคนที่ จะเรียกว่ารวย
อืม
รวยมากรวยน้อย
เออ
มีเงินฝากน้อยก็รวยน้อยมีเงินฝากมากก็รวยมาก ตอนนี้เงินฝากก็ต่ำมากเพราะอัตราดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
คือมันไม่ดีสำหรับคนฝากเงิน
อือฮึ
ก็เป็นโอกาสของคนฝากเงินเนี่ยที่จะเอาเงินมาซื้อคอนโดซื้อบ้านซื้อคอนโด
อืม
สินค้าอสังหาริมทรัพย์ที่ให้เช่าง่ายก็คือคอนโด
อือฮึ
เพราะคอนโดก็จะอยู่เกาะกับ ถนนใหญ่เกาะกับรถไฟฟ้าอยู่ใจกลางเมือง
ครับ ครับ
เดินทางสะดวกแล้วมาให้เช่าง่าย
อือฮึ
นะ บ้านจัดสรรตามชานเมืองต่างๆ
ครับ
จะเหมาะกับการอยู่เองมากกว่า
อือฮึ
นะครับก็เป็นลักษณะนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีของคนที่มีเงินฝากที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์เพราะว่ามัน เวลาถัวเฉลี่ยเนี่ยในระยะปานกลางเนี่ย เงินเฟ้อเนี่ยมัน จริงๆมันคือชนะดอกเบี้ยอยู่แล้ว
อืมฮึ ครับ แต่การมีอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนอกเหนือจากการที่เป็นปัจจัย4แล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนสินทรัพย์ให้กับเราในยามหลังเกษียณด้วย
ใช่ ใช่
เออ
แล้วก็สามารถซื้อเพื่อให้เช่า
เออเป็นการลงทุนด้วยก็ได้
เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง
เออ
รายได้อีกทางหนึ่งนอกจากเหนือจากเงินฝากคือถ้าดอกเบี้ยเงินฝากสมมติเปอร์เซ็นต์กว่า 2% นะฮะให้เช่าเนี่ยในช่วงเหตุการณ์ที่ดี มันจะได้7% ช่วงที่ ปานกลางอาจจะได้6%ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีดอกเบี้ยต่ำมากๆมันจะได้5% 5 กว่า
อือฮึ
ก็ประมาณนี้ก็ยังสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเยอะ
อืม
นะก็ คุ้ม
ครับ
ก็
เป็นโอกาสเลยในช่วงนี้
ถือว่าคุ้มกว่ามาก
ครับ
แล้วก็ความเสี่ยงของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ความผันผวนของราคา ก็น้อยนะ เมื่อเทียบกับหุ้น
ครับ
สิ่งที่ผันผวนมากที่สุดคือหุ้นวันหนึ่งอาจจะขึ้นอาจจะลงที่เป็น 10-20%
ครับ
นะฮะสำหรับหุ้นที่ผันผวนมากๆแต่อสังหาริมทรัพย์ค่อนข้าง คงแล้วก็ มันจะขึ้นตาม อัตราเงินเฟ้อบวกกับความเจริญ
อือฮึ
ของทำเล
อือฮึ
เช่น ทำเลตรงนี้ถนน 4 เลนมันขยายกลายเป็นถนน6
ครับ
เลน
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้ามา เมื่อก่อนไม่มีโรงเรียนนานาชาติเดี๋ยวนี้มีโรงเรียนนานาชาติมาอยู่ใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวนี้มีศูนย์การค้าใหญ่มาอยู่ ฝั่งตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ทำเลก็
อืม
เจริญขึ้นก็คือ มูลค่าที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ว่าคอนโดบ้านอะไรต่างๆที่ซื้อ มูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นตามความเจริญ
ครับ อืมครับโอ้โฮวันนี้ได้คุยกันหลากหลายประเด็นมากนะครับทั้งเรื่องของภาพธุรกิจภาพของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจปีนี้ไม่ได้ถึงขั้นต้มยำกุ้งแน่ก่อนตราบใดที่ผู้ประกอบการยังมีศักยภาพทางการเงินที่แข็งแกร่งอยู่และก็เป็นโอกาสทองสำหรับคนซื้อบ้านด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณประทีปมากๆนะครับให้เกียรติเราในรายการนะครับ
ครับ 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 ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
ครับเดี๋ยวช่วงันี้เราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ฟังครับ
คร บ